กระบะทำกินขวัญใจคนจน เงินเดือนหน่อยๆหนึ่งหมื่นบาท อยากขับรถกระบะสักคันมาหาป๋ายะเอาไปผ่อนห้าพันไป ฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นทักทายพี่น้องก่อนเด้อสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สพี่น้องมาหาข่อยก็ดีใจดีใจพี่น้อง โอ้ยเจอแล้วป๋ายะรูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สเล่าไรสโลแกนข่อยข่อยฟังแล้วข่อยก็ยิ้มเปื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่กดติดตามกันที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อใดเมื่อว่างมาหากันอยู่โชว์รูมข้าวฟรีกาแฟฟรีไวไฟฟรีโอทีเบิกได้ง่วงนอนเปิดโรงแรมให้นอนนะครับมาหากันอยู่หม่องพี่แหละครับ บริการดีดุจญาติมิตร จากบ่เคยพ้อหน้ามาหากันอยู่หม่องพี่ดูแลเหมือนครอบครัวเจ้าของนะครับ พี่น้องครับ เอาไปมื้อนี้จัดให้กระบะทำกินค่างวดผ่อนถูกผ่อนสบายกระเป๋า แค่ห้าพันบาทตลอดสัญญา เงินเดือนหนึ่งหมื่นก็ซื้อได้ เก็บเงินเลี้ยงเหล่าหมู่เหล่าเลี้ยงเหล่ายาเลี้ยงเหล่าพวกนะครับ เอามาผ่อนรถผ่อนเรือเป็นของเจ้าเขาเจ้าของนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยมานะครับพาพ่อพาแม่นะครับ ลูกอยากไปเที่ยวทะเล พาลูกพาแฟนไปเที่ยวทะลอกทะเลไปเที่ยวภูคงภูเขานะครับ เมื่อบ้านอีสานบ้านเฮาเมื่อบ้านเหนือบ้านเฮาเมื่อบ้านใต้บ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ ขนของจากกรุงเทพกรุงไทยเอามอเตอร์ไซค์เอาเรือเอาหยังขึ้นหลังรถครับบ่ต้องไปขึ้นรถโดยสารขึ้นรถสาธารณะนะครับ มีหมู่มีพวกกลับบ้านทางเดียวกัน เก็บค่าน้ำมันกลับไปนำกัน ดีกว่าบอนะครับ ดีแฮงหลายครับพี่น้องครับมาป๋ายะแนะนำครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ นะครับผมเบิงฟังพี่อาจสิแคบในเด้อทางยางเมืองบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับผมปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับผมมีตู้แครี่บอยข้างหลังนะครับ ตู้แครี่บอยนี่อันพี่น้องอยากได้นะครับป๋ากะสิเก็บไว้ให้แต่ถ้าพี่น้องบ่อยากได้ พี่น้องบอกป๋าเด้อป๋าสิเอาไปให้พวกมูลนิธินะครับ เขามาเรียนขอเอานะครับ พี่น้องครับ นี่รถบรรทุกเอียงมาเนาะนะครับ บรรทุกน้ำมันน้ำมันเครื่องมานะครับผมนะอย่าเอาลงล่างเหตุความสะอาดรถกำลังอยู่ในกระบวนการล้างทำความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับรถสวยรถเดิมบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ต่ำนะครับ เลขไมล์แสนกว่าโลนะครับผมกุญแจเดิมๆหกเกียร์ห้าเกียร์ห้าสปีดประมาณหกเกียร์เด้อปี สองพันสิบหกจากพี่น้องครับ เอาไปฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เหนืออีสานกลางใต้จัดได้หมดว่าแต่อยากได้รถแวะเวียนมาหาป๋ายะนะครับ เดี๋ยวทรงเดี๋ยวสีเดี๋ยวขัดให้งามๆ เอาให้สวยเด้อเอาให้สวยเอาให้สดเลย หัวนงหัวน็อตล่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส เครื่องยังบ่ทันได้ล้างเด้อนะขนาดบ่ทันได้ล้างเครื่องยังสวยน้ำมันบ่มีหยอกบ่มีเยิ้มเลยพี่น้อง อ้าวจัดไปกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ค่างวดห้าพันส่งฮอดหน้าบ้านป๋ายะใจดีป๋ายะจัดให้ป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้แชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว